นะครับก็ตอนนี้ก็ จุดธูปบอกยาหม่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาตั้งใจ กล่าวคำนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ตั้งใจขอสมาทานศีลห้ารับสมาทานศีลห้า จากพระคุณเจ้า พร้อมกันด้วยความเคารพนะครับ เพื่อความสิริมงคลจะเกิดกับตัวเราก็ขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจ
เฮียตันบู แซ่โอ
เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก ก็เฮียก็นั่งไปตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตานังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
ชาลีนี่มาเมื่อไหร่ก็ไม่แก่นะเหมือนเดิม
สุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
แมงวันจะไปต่อ ไม่ใช่
รอเขาก่อนเถอะ
มารีบก็ทานก่อนเลย
ผมอะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไงคนเยอะ
ฮะ
นี่พี่มอง
อันนั้นอะไรไม่รู้ เอามากุ้งมา คิดว่าคุณชาลีรีบก็เดี๋ยวทานก่อน
มาน้ำเปรี้ยวครับผม
เปรี้ยวต่อ
ทั้งหมดกี่